บุ้มอื้อหือ ดูลีลาการคนลาบน้องพลอยนะครับ อืมทอดนะครับ ผม อันนี้เป็นต้มแซ่บหมูกระดูกอ่อนนะครับ อันนี้เป็นเอ็นแก้วนะฮะ
อันนี้เป็นน้ำน้ำยำน้ำยำขนมจีนค่ะน้ำปลาร้า
ครับผมน้ำยำขนมจีนใส่น้ำปลาร้า
หมูจะอันละสามห้าบาทเจ้ายี่สิบห้าเลยจ้ะ
ยี่สิบห้าบาท หางละสองห้าบาทนะครับครับ
ถ้ายกขามันจะเริ่มต้นที่สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบ
ครับผมครับที่เป็นหม้อไฟ หม้อนี่คือน้ำซุปนี่จะร้อนอยู่ตลอดเวลาเนาะ แดงๆแบบนี้เลยนะครับ
แล้ว ไปหลายวันแล้วเนาะ
สวัสดีครับผมตลอดถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดคลองถมหน้าบิ๊กซีดอนจั่นนะที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมพามาเดินดูนะครับสำรวจดูว่าตลาดที่นี่ มีอะไรน่าสนใจนะครับขายทุกวัน จันทร์วัน อังคารนะครับนี่ฮะโอ้โหตลาดใหญ่มากๆนะครับ ร้านทีเด็ดที่ผมมาถ่ายให้ดูหลายๆ อี พี ที่ตลาดที่นี่ก็จะเป็นร้านลาบนะครับผมแชมป์ลาบเหนือนะครับผมอ่าก็เข้าไปดูติดตามได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพา เดินแบบไวๆนะพาเดินดูนะครับผม นะฮะ มีหลายล็อกหลายโซนนะครับ คนเยอะมากนะครับ นี่ครับ หมึกย่างนะฮะน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับโอ้โห ครับอาหารเหนือนะครับ ปลาแดดเดียว อันนี้เป็นทะเลถังนะครับหลากหลายนะครับผม มีคลุกนะครับ กากหมูเจียวนะฮะ ครับผม เคบับไก่นะครับ นี่เป็น มินิพิซซ่านะครับชิ้นละสิบบาทนะครับผมสวัสดีครับ นะครับ อันนี้เป็น โอวัลตินนะครับผมย้อนวัยเด็กนะครับผม แก๊งแมวดำนะฮะรถโรงเรียนนะครับ นี่นะครับขวัญใจ หนูๆ อ่าอะไรนะครับพี่ อร่อยที่สุดในตลาดเนาะมีเจ้าเดียว <laughs> ขอบคุณนะครับผม ครับอือหือ ไป มีหลายล็อกหลายโซนมากๆนะครับตลาดที่นี่นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มา เดินนะครับผม ตลาดคลองถมหน้าบิ๊กซีดอนจั่นนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพาเดินมาดูล็อกนี้นะครับ นานๆทีนะครับจะพาเดินดู เดินสำรวจนะครับผมตลาดแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะพาเดินดูแบบไวๆนะครับผม เป็นแนวทางในการที่ใครอยากจะมาเที่ยวนะครับ มาหาของกินนะทุกวันจันทร์วันอังคารนะครับ อาหารที่นี่นะครับผมราคาไม่แพงนะครับ ราคาขวัญใจชาวบ้านนะครับ ครับผมลูกชิ้นทอดนะครับ เชฟชาวต่างชาตินะครับ แกงเขียวหวานนะครับ ครับผมโอ้โหปลาไข่ทอดนะครับสวัสดีครับผมตัวละห้าบาท
ตัวละห้าบาทสิบเอ็ดตัวห้าสิบบาท
เสียตัวห้าสิบบาทนะครับนี่ นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับ
ค่ะ
ครับผม ครับ สาย burn สาย burn นะครับ ซูชิ burn ไฟ ยำแหนมยำปลาดุกกุ้งแช่น้ำปลานะครับ ลาบหมูน้ำตกหมูนะครับ นี่ครับผมอ่ะตรงนี้มีเพลงก็จะเดินไวๆหน่อยนะครับนี่ครับผมยำขนมจีนนะครับ ขนมครก นะฮะ ขนมครกนมสดนะครับร้านนี้อ่า อันนี้สลัดโลนะครับ นี่ครับผมเมนูทอดนะครับ นี่ให้ดูนะครับทุกอย่างราคายี่สิบบาทนะครับ ไก่แซ่บไก่ป๊อป อันนี้เป็น
พริกยัดไส้ชิ้นละห้าบาท
พริกยัดไส้นะครับ
พริกยัดไส้ทอดค่ะ
อืม
ปลาหมึกทอดปลาแก้ว
นี่ครับอันนี้ร้านนี้เป็นร้านแคบหมูทอดนู่นนี่ครับเขาจะทอดกันอยู่
วรากรแคบหมู
อ่าด้านในเลยฮะทอดสดๆเลยนะครับทุกคน
วราพร
ว
วราพร
ราพรแคบหมูนะครับ ไป พาเดินดูยาวๆนะครับ นี่ครับห่อหมก ทะเลไข่แมงดาปูม้านะครับ อันนี้เป็นต้มแซ่บหมูกระดูกอ่อนนะครับผม สวัสดีครับผม อันนี้เป็นต้มแซ่บหมูกระดูกอ่อนนะครับ อันนี้เป็นเอ็นแก้วนะฮะ ซุปเปอร์ตีนไก่ นะครับชุดละห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับ อ่านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับดูหน่อย นี่นะครับผมแม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวที่กำลังทำอยู่เป็นอะไรครับ
เป็น เอ็นแก้วค่ะพี่
เอ็นแก้วนะครับ เอ็นแก้วชุดละหกสิบบาท
สิบบาท
นะครับ
รวมเจ็ดสิบบาทจ้า
รวมเจ็ดสิบบาทนะครับผม ตลาดที่นี่มีทุกวันจันทร์วันอังคารเนาะหน้าบิ๊กซีดอนจั่นนะจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
น้ำไม่เยอะนะพี่เนาะ
นี่นะครับผมใคร กำลังหากับข้าวนะฮะหรือว่ากับแก้มนะฮะสดร้อนๆนะครับผม ปกติแม่ค้าไปขายตลาดไหนบ้างครับ
มีที่นี่สองวันแล้วก็จะจะขายอยู่ลมโชคค่ะ
รวมโชคนะครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ ร้านนี้เป็นร้านลูกชิ้นปิ้งนะฮะน้ำจิ้มโคตรอร่อยนะครับผม นี่ อันนี้หมูแดดเดียวนะครับนี่ ขายมีแบบเป็นถุงที่ยังไม่ได้ทอดแล้วก็มีแบบเป็นทอดด้วยนะครับ มียำซิลินะครับผมถุงละห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับอันนี้หกสิบบาทนี่เป็นยำขนมจีนนะครับ
จีนค่ะ
ครับผมหกสิบบาทโอ้โหได้เยอะมากนะครับทุกคน นี่แม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรครับที่กำลังจะตักใส่ถุง
อันนี้เป็นน้ำน้ำยำของน้ำยำขนมจีนค่ะน้ำปลาร้า
ครับผมน้ำยำขนมจีนใส่น้ำปลาร้าแสดงว่ามีแบบใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ไม่ไม่ใส่น้ำปลาร้าเนาะ
ไม่ปลาร้า ใช่
อ่า ครับผมอ่ะ
แวะมาชิมกันได้
แวะมาชิมกันได้เนาะตลาดหน้าบิ๊กซีดอนจั่นนะครับผมนี่ครับผมขายดีนะครับ
มียำหรือยำขนมจีน
มียำแล้วก็ยำขนมจีนนะครับ
จ้า ไม่มีปลาร้าหนึ่งปลาร้าไม่ปลาร้า
อ่าครับผมโอเคไหมครับขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปลานิลแดดเดียวทอดนะครับ ตัวละยี่สิบห้าบาทนะครับสามตัวหนึ่งร้อยบาทก็มี
แอวไป
นะครับ
ที่ไหนก็ว่าไปกันเนาะ
อ่า ร้านนี้คุ้นๆ เดี๋ยวต้องดูก่อนชื่อร้านอะไร
ชื่ออะไรคะ
หญิงใหญ่ไส้ทอดนะครับผมแม่ค้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะนี่จะเปลี่ยนละชื่อร้านเนี่ย
จะเปลี่ยนไปไหนครับ
เดี๋ยวหนูเอาเปลี่ยนชื่อร้านหนีละจะเปลี่ยนละ
โอ้โหอันนี้ตับขาว
จ้ะ
ตับขาวกับไส้หวานนะครับ
ไส้หวานจ้ะ
ตับขาวขายยังไงครับตับขาว
ขีดละสามสิบค่ะ
ขีดละสามสิบบาทนะครับ
แล้วก็มีไส้เป็ดพวงวันนี้เพิ่มไส้พวงไส้
ไส้พวง
นะครับ
พวง
ไส้พวงโอเค
แต่วันนี้ไส้สูตรบะหมี
เออ
ขออภัยครับผม
ไส้ซุดบะหมี่
อ่า
ขีดสามสิบสามขีดร้อย
ครับผม
เออ ขีดสามสิบสามขีดร้อยแต่
อ๋อก็คือ ไส้สุดไม่มีเนาะวันนี้เนาะ
จ้าถ้าจะเอามาวันพุธ
นี่อันนี้อันนี้ตับขาวนะครับ
จ้าอันนี้
ต้องบอกว่าขีดสามสิบสามขีดร้อยไหมคะไม่ขายนะคะ
ครับผม
เออ ไม่ขายนะ
ถ้าเป็นหางหมู
ทางหมูจะอันละสามห้าบาทเจ้ายี่สิบห้าเลยจ้ะ
ยี่สิบห้าบาท
หางละสามห้าบาท
หางละสองห้าบาทนะครับ
ห้าบาท
น้ำจิ้มขอดูน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมครับนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มนี่คือแบบวันนี้สีสันฉูดฉาดมาก
อืม
เลิศมาก
อืม อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับผม
ทะเบียนใส่ตาแล้วเฮ้อ
เออเดี๋ยวก่อนเนอะเนอะถ้วยเถอะ
อ่าหางหมูทอดกรอบนะครับผมตับ
ไอ
ขาวไส้สุด
อันละสามห้าบาทปีกีบเลย
ไส้หวานนะครับผมนี่หยิบได้เลยนะครับ
นี่เจ้าเอ็นหยิบอ่ะ
要猪尾巴。
ลูกกาด
นะฮะโอ้โหนี่คือ
กีบได้
ลูกค้าลูกค้าต่างชาตินะครับผม
จ้ะ
ชอบมากชอบมาก
要一个吗？两个啊？
นี่
หางหมูนะแนะนำนะคะไม่ต้องหั่นเอาไปกัดกินเลยนะ
要两个，那这个呢？
อันนี้คือกัดกินได้เลยเนาะ
คะแซ่บใช่
จ้ะ
แซ่บเลยนะครับ
อร่อย
หั่นมาได้
โอ้โหนี่คือตลาดนัดหน้าบิ๊กซีคลองจั่นของขายเยอะมากนะครับ
บิ๊กซี ขายเยอะมาก
อืม
แต่ไส้นี่ค่ะไส้กับลาบนี่จะเลิศสุด
ใช่ไหมครับไส้ทอดกับลาบใช่ไหมครับ
ไส้ทอดกับลาบ
อ่า
ทีเด็ดตลาดนี้เลยนะคะไส้ทอดกับลาบ
อืมครับผม
จ้า
让他不要放辣椒在里面哦，让他辣椒装。
อันนี้คือแยกน้ำจิ้มใช่ไหม
แยกคือค่ะปีห้าสิบกับห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยเจ้า
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยเจ้า
ใครกำลังมองหากับแก้มนะครับแนะนำร้านนี้
猪尾巴有什么好吃的？
ที่เด็ดมาก
我都不懂。
กับแกมเลิศมาก
กับแก้มเลือดมากนะครับแต่ว่าแม่แม่ค้าไม่
เข้าไปอิ่มท้อง
แม่ค้าไม่กินนะ
แม่เอมาละ
แม่ค้าขายอย่างเดียว
เออลูกลูก
อ่ะ
ที่ร้านนี้แม่
ร้านนี้ก็
ที่ร้านไอ้ก๋วยเตี๋ยว
ฝากด้วยนะครับร้าน
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปะ
หญิงใหญ่ไส้ทอดนะครับผมโอเคครับแม่ค้าขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเดินมาหาใหม่
จ้า จ้า
นะครับ เป็ดพะโล้ขาหมูตุ๋นยาจีนนะครับผมโอ้โหร้านใหญ่อลังการ สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าครับผม โอ้โหนี่คือ เยอะมากครับผม ลูกค้านี่เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว
ชิมได้นะ
ครับผมขอบคุณมากครับอันนี้เป็น
เป็นขาหมูคากิค่ะ
ขาหมูคากินะครับ
ค่ะ
โอ้นี่คือ มีขายแบบยกขาไหมครับแบบนี้
มีทั้งยกขาแล้วก็เป็นชุดเล็ก
ครับผมยกขาแล้วก็ชุดเล็กเนาะถ้าแบบ
ค่ะ
เป็น อ่ามีราดข้าวไหมครับ
อ่าของหนูเป็นจับอย่างเดียวค่ะไม่
โอ้เป็นกับอย่างเดียวถ้าเป็นขาหมูเราขายชุดเท่าไหร่ครับ
ถ้ายกขามันจะเริ่มต้นที่สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบตามไซส์น้ำหนัก
ครับผม ถ้าแบบเป็นกับล่ะครับ
ถ้าเป็นกับก็ถ้าสับชุดเล็กก็ชุดละห้าสิบบาท
เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่แล้วก็มีเป็ดพะโล้ด้วยนะครับนี่เป็ดพะโล้ตัวใหญ่ นะครับเป็ดพะโล้นี่คือขายตัวยังไงครับแม่ค้าพ่อค้า
ถ้าเป็นตัวก็ สี่ร้อยแปดสิบ ครับ
สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับมีแบบแบ่งขายครึ่งตัวด้วยไหมครับ
แบ่งครับ
แบ่งขายด้วยนะครับ
ครึ่งก็ สองร้อยสี่สิบ
ครับผมโอ้โหนี่ครับสุดยอดนะครับใครที่ชอบแบบเมนูพะโล้นะครับมีทั้งเป็ดมีทั้งหมูนะครับร้านนี้นะฮะ มีขายแบบปลีกส่งด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
สมพร
เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้นะครับผม
ชิมสักหน่อยไหม
ได้ครับขอบคุณมากครับมามา นี่ครับเบอร์โทรร้านเนาะใครที่สนใจติดต่อนะครับผมเบอร์โทรเดี๋ยวให้ให้ดูเบอร์โทรนะครับ นะฮะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเดินมาเดี๋ยวผมเดินมานะครับเดี๋ยวมาชิมเดี๋ยวมาชิมเดี๋ยวมาอุดหนุนอันนี้เป็นยำแซ่บนะครับผม ยำปลาหมึกยำรวมนะครับราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับ นี่ ต้มโค้งหม้อไฟปลาย่างราคาหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท โอ้โห น่ากินมาก แม่ค้าสวัสดีครับ
นี่เจ้า
ต้มโค้งหม้อไฟปลาย่างนะครับผมราคาหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท ตัวนี้เป็นปลาอะไรครับตัวนี้
สวายเจ้า
เป็นปลาสวายนะครับ บริการเอาก้างเอาอะไรออกให้เนาะ
เจ้า
ไปถึงบ้านก็แกะถุงกินได้เลยนะครับ
เผ็ดน้อยนะเจ้า
เผ็ดมากเผ็ดน้อยสั่งได้เนาะ นะครับผม
ไปรอที่หน้า
นี่ครับผมปรุงสดนะครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับที่เป็นหม้อไฟ หม้อนี่คือน้ำซุปนี่จะร้อนอยู่ตลอดเวลาเนาะ หม้อนี้เท่าไหร่นะครับแม่ค้า
อันนี้หกสิบ
หกสิบบาทนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวคลุกกะปินะครับราคาห้าสิบบาทนะฮะ
ค่ะกล่องใหญ่ๆเลยค่ะ
นี่ครับผมกล่องใหญ่ๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีข้าวสวยขายด้วยนะครับ ถุงละสิบบาทนะฮะ
ได้
กระเพาะปลานะครับพี่น้องนี่ครับผม ถุงละสามสิบห้าบาทนะครับ นี่ ครับผมของกินเยอะนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวพามาดูร้านนี้นะครับผม เป็นปลาส้มทอดนะครับ กล่องละสามสิบบาทใช่ไหมครับพี่
ของตั้งแต่สี่สิบบาทขึ้นไปครับ
สี่สิบบาทขึ้นไปนะครับผมเห็นป้ายสามสิบครับ
อ๋อสาม
สามสิบนี่คือ
กล้วยครับ
<laughs> ครับผมนี่ฮะ
ครับ
ถ้าแบบไม่ทอดแล้วครับพี่
ขีดละสามสิบบาท
ขีดละสามสิบบาทนะครับนี่
อร่อยครับปลาส้มกำนันจุนของเพชรบูรณ์
โอ้นี่ครับผมปลาส้มนี่ต้องเป็นกำนันจุนเนาะจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับดังมากนะครับผมโอ้มาไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ โอ้โห
อร่อยครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ หมูปิ้งนะครับผมเป็นอะไรที่ กินง่ายนะครับผมขาดไม่ได้นะ คนไทยต้องมีหมูปิ้งไก่ปิ้งนะข้าวเหนียวนะร้อนๆนะครับ นี่ ไข่ปิ้งเอาไข่ทรงเครื่องนะครับ ไม้ละยี่สิบห้าบาทเนาะ
ยี่สิบห้าสี่ไม้ร้อยพี่
สี่ไม้ร้อยนะครับ <laughs> เอ๊ะถูกไหมถูกถูก <laughs> ครับผม
ถูกสิไม่แพง
สี่ไม้ร้อยถูกแล้วครับผมไม้ละยี่สิบห้าบาทนะครับ
ตลอดเลยเนี่ยเพิ่งมาเจอคนถ่ายเนี่ย
ใช่ไหมครับโอ้โหขอบคุณมากๆครับผม
เอฟ ซี อยู่
เพิ่งมาครั้งแรกนะครับตลาดใหญ่มาก คนเดินเยอะมากครับผมพรุ่งนี้มีวันหนึ่งเนาะ จันทร์แล้วก็วันอังคารนะครับคุณพี่ขายที่ไหนบ้างครับ
ขายที่นี่แล้วก็โลตัสคำเที่ยง
อ๋อโลตัสคำเที่ยงนะครับเดี๋ยววันพุธผมจะไปโลตัสคำเที่ยงอยู่เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันนะคะ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวผมเดินก่อนนะครับครับผมครับผม
รอนะคะ
ครับครับ
ขายเหมือนเดิมเลยพี่
ครับ นี่ครับผม ร้านน้ำพริกนะครับผม ผัก ลวกลวกหรือว่าต้มครับ ลวกเนาะ <laughs> ครับผม ถ้าลวกนี่คือน่าจะแบบแบบประมาณพอสะดุ้งอะไรประมาณนี้ถ้าถ้าต้มนี่จะสุกเลยเนาะ หรือหรือเปล่านะครับใครเข้าใจ คอมเมนต์มาบอกได้นะฮะ นี่ครับผม ปั่นชาชาใต้นะครับผมร้านน้ำชานะครับ ครับผม นี่ร้านนี้ปลา ไข่ ไก่ไร้กระดูกนะครับปอเปี๊ยะ พริกยัดไส้นะครับ นะฮะ อ่ะครับผม ก็อ่าเป็น บรรยากาศประมาณนี้นะครับทุกคนนะที่ อ่าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับผมถนนซูเปอร์ไฮเวย์นะฮะตลาดหน้าบิ๊กซีดอนจั่นนะครับผมวัน วันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะครับที่จริงเขามีหลายล็อกหลายโซนนะก็มาเดินได้นะครับผมของกินหลากหลายมากมายในราคาไม่แพงนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อายิ้มหน่อยผู้จัดการ